เข้าซ้ายมองซ้ายซ้ายอีกทีนี่มีมอเตอร์ไซค์อยู่เห็นไหม มองข้างหน้าทีนึง มองซ้ายทีนึงอ้าวค่อยๆเขาจอดนานไหมถ้าเขาจอดนานไปตัดหน้าเขาไปตัดหน้ารถกระบะ นะครับแล้วดูกระบะอีกทีนะเผื่อเขาเสร็จแล้วเขาจะออกนะดูกระบะอีกทีนะโอเคหมุนซ้ายครับเอามองข้างหน้าด้วยมีมอเตอร์ไซค์กำลังสวนออกมาระวังนะครับปล่อยรถไหลครับ นี่คือปากซอยวัดด่านสำโรงนะครับโอเค ดูคนนั้นนี่คนจะข้ามถนนไหมมองข้างหน้าด้วยไฟเบรกครับ ก็ตรงหน้าปากซอยวัดด่านสำโรงเนี่ย ก็ถ้าเป็นช่วง เช้าๆหรือเย็นๆนะครับในวันธรรมดานะก็จะมีทั้งรถ สองแถวนะครับรถสำล้อเครื่องนะครับสำล้อ ปั่นคือสำล้อถีบ แล้วก็ยังมีมีวินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับแต่แต่แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ นะครับก็ ดูแล้วก็ไม่ค่อยมีรถหรือมีคนเดินมากสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยโอ้โหครูบอกเลยว่า เช้าและเย็นวันธรรมดา ทั้งรถทั้งคนนี่เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ มองมอเตอร์ไซค์ด้านซ้ายด้วยนะ ข้างในติดเลยนะครับ พอเราเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปตัดออกซอย สุขุมวิท หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็น ซอยที่ เป็นห้าง อิมพีเรียลสำโรงเก่านะครับ ซึ่งห้างอิมพีเรียลสำโรงเก่าเนี่ยคือปิดไปแล้วนะครับก็จะเหลือแต่ห้างอิมพีเรียลเวิลด์ ใครที่อยู่ท้ายซอยนะครับไม่สามารถตรงมาที่ปากซอยวัดด่านได้นะครับใครที่อยู่ท้ายซอยก็จะต้องเลี้ยวขวา ที่แยกข้างหน้าตรงเนี้ยนะครับ เพื่อที่จะออกไป ทางซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับที่ครูบอกเมื่อสักครู่นี้ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับน้องมอส มองซ้ายซ้ำอีกทีนะมองข้างหน้าแล้วเปิดไฟเลี้ยวแล้วแต่ก็ต้องระวังมอเตอร์ไซค์นะที่เขาอาจจะตรงนะครับ มองซ้ายทีมองข้างหน้ามองขวาด้วยมองดูจักรยานนี่มีคุณลุงนี่ ไปครับน้องวัดไป
อืม
อ่าไม่เป็นไร
ติดมอไซค์นะ
เราช้าเราช้าครับไม่เป็นไรเราช้าเราก็ให้เขาไปก่อนโอเคเอามือซ้ายสุดเลยนี่ครับนี่แหละก็คือ รถเยอะหนาแน่นมากนะครับช่วง ซอยวัดด่านสำโรงโอเค ข้างหน้ามีรถจอดนะครับน้องมอสนะเราจะต้องขยับออกไปทางขวาหน่อยนึงก่อนจะขยับขวามองขวานะครับระวังมอเตอร์ไซค์แซงขวาขึ้นมานะไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
มองคนที่เดินมาด้วยนี่ โอเคอ่าเร่งคันเร่งได้ครับคล่อมเส้นสีเหลืองไปก่อนได้เลยเพราะมีรถจอดทั้งซ้ายและขวา ดูจักรยานข้างหน้าด้วย ขยับออกขวาหน่อยระวังมอเตอร์ไซค์ด้านขวาจะแซงแล้วนะระวังให้มอเตอร์ไซค์แซงออกไปก่อนอ่ะหลังมอเตอร์ไซค์เราออกเลยครับออกนิดนึงออกขวานิดนึงนะครับแล้วระวังรถฝั่งตรงข้ามด้วยเนี่ยเป็นไง <laughs> เขาจอด จอดไปเลยหนึ่งเลนอ่ะ ไม่เป็นไรครับถือว่าเรามาฝึกบนถนนที่ ขับยากแล้วกันนะก็ ซอยวัดด่านสำโรงนี่ เป็นซอยที่หลายคนเลยบอกว่า ขับเข้ามาในซอยนี้ยากมากนะครับโอเคมองกระจกซ้ายก่อนว่าพ้นรถจักรยานแล้วนะโอเคมองข้างหน้าครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับต่อไปนิดนึง นะครับน่าจะตรงที่มอเตอร์ไซค์เลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลย โอเคมองกระจกซ้ายนะกดเบรกนิดนึงครับน้องมอสอ่าโอเคมองขวานะหน้ารถแหลมนิดเดียวนะอ่าหมุนซ้ายเลยมีรถใครสวนมาไหมดูด้วย
ไม่ ยังไม่มีนะ
โอเคขึ้นครับคืนให้ทันดีครับดีครับโอเคมีรถจอดนะระวังโอเคจะออกขวามองขวาก่อนระวังมอเตอร์ไซค์ที่สวนมาด้วยนะเปิดไฟเลี้ยวขวาก่อน เปิดเลยโอเคหมุนขวาออก เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไม่ออกไม่ออกเขาน่าจะแค่ส่งอ่าแป๊บเดียวถูกต้องอย่างนี้เราไม่ออก
ขอแป๊บเดียว
เพราะเราดูแนวโน้มแล้วถ้าออกไปก็ยากแล้วแล้วจังหวะที่เราแซงขวาไปปุ๊บคันแดงขยับออกไปพอดีอันนี้จะยากเลยนะครับจะเป็นลักษณะนี้รอแป๊บเดียว โอเคเร่งเพิ่มได้ครับ อาจจะขยับออกขวามองขวาก่อนไม่มีมอเตอร์ไซค์แซงขวานะเพราะเราต้องหลบรถ
ไม่มี
วินมอเตอร์ไซค์ที่เขาจอดอยู่ตรงนี้ เปิดไฟเลี้ยวซ้าย มองมอเตอร์ไซค์ด้านซ้ายด้วยนะนี่เขากำลังจะแซงขึ้นมา ให้มอเตอร์ไซค์แซงขึ้นไปก่อน ช้าลงนิดนึง อ่ามองขวาด้วยช้าๆให้หน้ารถแหลมนิดเดียว โอเคประมาณนี้แหละโอเคหมุนซ้ายเลยครับหมุนซ้ายเยอะๆเลยเยอะๆเลยครับหมุนเยอะๆอ่าเพื่อไม่ให้หน้ารถออกไปเลนขวานะปล่อยเบรกอย่างเดียวก่อนมีรถ ส่งแถวจอดส่งก่อน อ่ะขึ้นกลับก่อนขึ้นก่อนแล้วหยุดตรงนี้ก่อนหยุดรอหยุดรอครับหยุดรอขึ้นกลับให้ครบดีครับเปิดไฟเลี้ยวขวา ถ้าแป๊บนึงถ้าถ้าดูข้างหน้าแล้วเนี่ยเนี่ยอีกประมาณสักสองสามคนที่จ่ายผู้โดยสารแล้วนะบวกกับทางขวายังออกไปแล้วอันตรายนะรอแป๊บนึงเนี่ยเสร็จจากนี้แล้วเขาจะตรงแล้วพอเขาจะตรงเราขยับขึ้นไป ให้เขาให้เขาให้เขาขับออกไปก่อน แล้วเราก็เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ โอเคแล้วก็มองขวาครับได้ไหม
ยังครับ
อ่ะยังไม่ได้มองข้างหน้าด้วยนะหลังคันไหนดีหาจังหวะดู
หลังคาอ่า
โอเคหลังคันนี้ไหม
ใช่
โอเคหลังคันนี้ออกขวาเลยครับน้องมอสโอเคเร่งคันเร่งนิดนึงครับได้ละเร่งเลยดีครับแล้วมองหน้ารถอ่าให้อยู่เลนกลางไว้ โอเค นี่ก็คือกลับออกมาบนถนนสุขุมวิทนะครับตรงหน้า วัดด่านสำโรง นะครับก็ตรงข้ามกับ Imperial World สำโรงด้วย